สวัสดีครับ RTD Render หรือ Render 3D นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับโปรแกรม Lumion หรือ Lumion นะครับในเวอร์ชัน12 นะครับ ก็โอเค วันนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าในซีน Interior ในซีนภายในเนี่ยใช้เอฟเฟกอะไรบ้างนะครับในการตั้งค่าในการจัดแสงให้มันออกมาดูดีนะครับ ในที่นี้ผมได้ทำการเซตกล้องตั้งซีนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ Material ต่างๆเนี่ยผมจะไม่ได้สอนนะครับ จะสอนเรื่องการใส่เอฟเฟกต์อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเริ่มจากอะไรบ้างนะครับ ในซีนนี้นะครับในเคสนี้นะครับคือนี่เป็นซีนตัวอย่างนะครับ ก็ลองเอาไปโหลดเล่นกันได้มีอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วแหละ ก็คือซีนนี้นะครับมันเป็นซีนภายในแต่ว่ามีช่องเปิดค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเหมือนกึ่ง indoor outdoor นะครับ มีส่วน Open Air นี่ค่อนข้างเยอะนี่ครับทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะเป็นกระจกที่เป็น Open Air นะครับ ก็คือสามารถเปิดรับลมเปิดได้แสงส่องได้ทั้งสองทางครับโอเค ไปเริ่มกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการตั้งค่าเอฟเฟกอะไรนะครับ <coughs> ในการเริ่มต้นเนี่ยผมอยากจะให้เริ่มต้นจากตัว Custom Style หรือตัวเอฟเฟกที่โปรแกรมเขาได้ทำการเซตมาให้ไว้แล้วเบื้องต้นนะครับ ก็เรามาเลือกไม่จำเป็นนะฮะว่า Interior ต้องใช้ Effect Interior เท่านั้นไม่จำเป็นเราใช้อันไหนก็ได้นะครับ แค่คลิกเลือกมาดูสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอง test ดูว่าอันไหนมันเข้ากับงานเราหรืออันไหนมันตรงใจเรานะครับ ผมจะไล่ไปทีละอันนะครับ เริ่มที่ Realistic ขออนุญาตกด F4 ก่อนนี่ครับ อันนี้คือแสงจากตัวเอฟเฟกตัว Realistic นะฮะ ก็เก็บไว้ในใจก็ได้นะครับ ก็อาจจะเอาอีกกล้องหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกอีกอันนึงลองเอาเป็น Interior ก็จริงๆเราลบแล้วก็ลองไอ้นี่ใหม่ก็ได้ แต่ว่านี้ผมจะเปิดหลายๆซีนเพื่อที่จะเทียบกันนะครับ <coughs> ลองดูว่าเราชอบอันไหน Daytime โอเค ตัว Night ผมขอข้ามนะ เพราะมันเป็นส่วนกลางคืนผมจะไม่ใช้ แล้วก็2อันสุดท้ายจะไม่ใช้ Overcast <coughs> โอเค ไปเจาะลึกกันในส่วนแต่ละเอฟเฟกต์นะครับ ที่โปรแกรมเขาให้มาเป็นสไตล์นะ พื้นฐานอันแรกเป็น realistic พื้นฐานมันจะเป็น ของแนว mood and tone ของภาพนะครับ จะเป็นในโทนอุ่นๆนะครับ จะมีสีส้มหน่อยๆ นะครับ อันที่2เป็น interior ตัวเนี้ย เดิมของสไตล์ที่เขาเซตมาให้มันจะเป็นเหมือนช่วงเย็นๆนะครับ แสงก็เนี่ยครับ พระอาทิตย์แสงส้มค่อนข้างชัดเจนนะ เราสามารถปรับเพิ่มเติมได้ แล้วก็หลักๆเราดูแค่ว่า โดยรวมแสงเนี่ยมัน โอเคกับเราไหมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไม่น่าได้ใช้นะ อันที่3นะครับ เป็นตัวดาวนะดาวนะครับเอฟเฟกต์สไตล์ดาวก็ประมาณว่าช่วง เช้าๆหรือช่วงใกล้ๆค่ำอะไรประมาณนี้ ส่วน overcast ก็คือ เมฆจะไม่ค่อยมี เอ้ยโทษทีครับเมฆจะค่อนข้างเยอะนะ จากการดูเบื้องต้นนะครับ น่าจะ ได้ใช้ไม่ตัว realistic ก็ตัว daytime นี่แหละครับ โอเค daytime เนาะ เช็คดูก่อน อันนี้ overcast นะครับ overcast ไม่น่าใช้นะ ลบไปก่อน สองอันที่คิดว่าไม่ใช้ละ ปกติหลักๆที่ใช้บ่อยๆจะเป็นตัว overcast นะ จะเก็บไว้ก่อน แต่ในซีนนี้ตัว realistic กับตัว daytime มันค่อนข้างโอเค ก็เดี๋ยวจะลองมาเล่น มาลองดูกับ2ซีนนี้นะครับ นะ มันจะเป็น2สไตล์เลยนะ ไปที่อันแรกนะครับ มาเช็คตัว Real Sky ก่อนนะเราลองหมุนดู หมุนทิศทางดูนะ ว่า เราโอเคกันแบบไหน แบบนี้ไหม อาจจะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองประมาณนี้ ตอนนี้เรายังไม่ทัน add effect อะไรเพิ่มเติมนะ เรามาจัดการกับเอฟเฟกที่มีอยู่ก่อนว่า พอเราปรับเพิ่มลดแล้วเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับงานเราบ้างนะครับ นี่ก็จะไล่ปรับไป เช่นพวก exposure color balance เนี่ย white balance ผมจะเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วก็คลิก preview ดูเรื่อยๆนะ โอเค gamma reflection ยังไม่ยุ่ง ลองดูตัว skylight โอเค Shadow โอเค อันนี้อันแรกนะ ผมยังไม่ค่อยได้เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะลอง render เพื่อ test แสงจริงๆดูนะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์จากตัวสไตล์ที่เขาให้มานะ แล้วก็เรามา edit เพิ่มเติมนิดนึงนะ ยังไม่ได้ add เอฟเฟกต์อะไรเข้าไปใหม่นะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวจะ add เอฟเฟกต์ที่ผมใช้เข้าไปนะครับ ที่ใช้ไปบ่อย แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ ก็เราต้องคอย render test นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะครับ ทีนี้ผมจะมาเติมเอฟเฟกต์เข้าไป เอฟเฟกต์แรกนะครับ ที่จะลองใส่เข้าไปดูคือจะเอาเป็นตัวนี้ Print Post Etcher ตัวนี้จะทำให้ภาพมันเนียนขึ้นนะ แล้วก็อาจจะใช้ตัวนี้Color Lab นะครับตัวนี้เหมือนเป็นตัวปรับ mood tone ภาพนะครับ เห็นไหมเนี่ย พอเราใส่เข้าไป สีภาพมันจะเปลี่ยนเหมือนเราประหนึ่งว่าใส่ฟิล์มอะไรประมาณนี้ฮะ เราต้องคอยไล่ดูมันจะมีคำว่าสไตล์กับตัว amount นะครับ เนี่ย ต้องคอยเลือกนะนี่ มันก็จะดูดีขึ้น อีกอันนึงเลยที่จะใช้คือตัวนี้นะครับ Camera แล้วก็ตัว Depth of Field นะครับ หน้าชัดหลังเบลอนะครับทำระยะให้กับตัวงานของเรานะครับ อันนี้จุดโฟกัสตรงนี้นะครับ ก็มาเช็คระยะเบลอร์ นี่ โอเค ด้านหน้าเราก็เบลอแล้วนะฮะ นี้มันอาจจะยัง ขออนุญาตปรับ exposure ขึ้นนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัว reflection นะครับ เราจะ add ไป สุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ โอเค ประมาณนี้ เป็นตัวทำให้ตัวพวกค่ากระจกสะท้อนนะครับ มันจะสะท้อนได้ดีขึ้น นะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะ add ก่อนที่จะ render ผมจะมาใส่ตัวนี้ reflection control โอเค มีอยู่แล้วเนาะ โอเค ทีนี้ผมจะ render ตัวภาพนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในอีกภาพหนึ่งจะมาทำอีกทีนึง โอเค ที่เหลือก็รอนะครับ ผมจะ render pure ๆเลยนะครับ ไม่แต่ง Photoshop นะครับ แล้วเดี๋ยว พอมันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปตัดตอนมันเสร็จ แล้วก็จะไปทำต่ออีกภาพหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ render ไปประมาณ 1 นาทีกว่าๆเท่านั้นนะครับสำหรับภาพนี้นะครับ ในขนาด Full HD นะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปทำอีกซีนหนึ่ง นะครับ เป็นซีนเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวพื้นฐานเอฟเฟกต์จะคนละตัวกันนะครับ ดู ซีนนี้จะโทนค่อนข้างที่จะมืดกว่าซีนเมื่อกี้ แล้วก็โทนภาพจะอมฟ้าออกนิดกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกัน โอเค ตัวท้องฟ้า เดี๋ยวจะลองยังคงเดิมไว้นะครับ ส่วนตัว exposure ผมจะลองปรับเพิ่มขึ้นมา ส่วนอื่นๆ ตัว เดี๋ยวผมขอไปลดสกายไลท์ก่อนเพราะว่าแสง สีฟ้ามันมาค่อนข้างเยอะ โอเคนี่เห็นไหม ฟ้าลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปจัดการเรื่องความสว่าง ในซีนนี้นะครับผมจะไม่ได้เปิดไฟประดิษฐ์ภายในนะครับจะใช้แสง ธรรมชาติเพียวๆเลยนะครับจะใช้เหมือนว่าเราเหมือนกับว่า เราอยู่ในช่วงกลางวันก็จะยังไม่เปิดไฟนะครับ นี่ vibrance ลดลงนิดนึงก็น่าจะสูงไปนะครับ ก็ตัว นี้ gamma correction เพิ่มขึ้น โอเค ประมาณนี้ แสงเริ่ม มาแล้วทีนี้ผมจะไปจัดการตัว Real Sky นะครับลองปรับทิศทางดู แบบนี้ไม่น่าจะโอเคนะครับน่าจะเอาแสงเข้าฝั่งด้านซ้ายดีกว่า โอเค ประมาณนี้ น่าจะเยอะไป ทำตัวเนี้ย เวลาทำต้องใจเย็นๆนะทุกโปรแกรมเลยนะครับ เวลาทำเราต้องแบบ ต้องใจเย็นๆนิดนึงแต่ว่าถ้าใครที่เขาทำแบบ ทำประจำแล้วคล่องเนี่ยมันก็จะไปไวได้นะครับแต่ว่า ในช่วงขั้นตอนเนี้ยขั้นตอนที่เริ่มต้นที่หามุมหาแสง หาเรียกว่าจุดลงตัวของภาพครับมันต้องใช้เวลานิดนึง ทีนี้ผมจะไปจัดการตัว Shadow แล้วนะครับก็จะ เรียกว่าใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่ม brightness ขึ้น Cooling ลดลงนะฮะมัน เอาให้มันยังอยู่ในโทนฟ้าอมฟ้าอยู่ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่มันเป็นปัจจัยหลักในการทำงานภายในเลยคือตัวช่องเปิดนะครับ หรือช่อง เปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาในงานนะครับ คือว่า อย่างในซีนไหนครับที่มันมีช่องเปิดที่ค่อนข้างเยอะอย่างตัวอย่างซีนเนี้ยนะครับ พอช่องเปิดเยอะเนี่ยเราก็แทบไม่ต้องทำอะไรกับมันมากนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ คือผมแค่ใส่เอฟเฟกไป ที่ add ไปอย่างเดียวก็เรียกว่าจะ 100% แล้วฮะเราแค่มา edit เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้งานที่ สวยแล้วนะครับ กลับกันถ้าเป็นห้องที่มันมืดนะครับ อันนั้นอ่ะเรามันจะยากแล้ว เราจะต้อง พยายาม หาแสง มาใส่ในงาน ซึ่งพวกแสงไฟประดิษฐ์นะฮะ ในตัว Lumion นะฮะ มันจะค่อนข้างที่จะลอยถ้าเราใส่มากเกินไปนะ มันจะทำให้งานไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ นะครับ มันจะมี หลายๆซีนนะเนี่ย นี่เป็นซีนตัวอย่างของเขานะครับ จะเปิดให้ดูเป็นเคสนะเนี่ยอย่างเนี้ย จะเห็นได้ว่าเขาแทบไม่ใส่ไฟประดิษฐ์เลยนะครับ แล้วก็ตัวช่องเปิดเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ พอเวลาเรา preview render เห็นไหม ตัวงานมันก็ เรียกว่า เริ่มดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี้ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวจะไป render อีกรูปหนึ่งนะครับ โอเค มาใน render นี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ render เลยนะครับ ก็เป็น2ซีน2สไตล์นะ อีกอันนึงจะออกแนวโทนอุ่นๆ ส่วนอันนี้พยายามให้มันอยู่ในกลางๆ ให้มันออกโทนขาวๆไว้ นะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่ยังใช้ตัว Lumion หรือ Lumion อยู่นะครับ ก็เอา วิธีการจัดแสงแบบผมไปลองใช้ก็ได้นะครับ ซึ่ง ใน Channel ของผมเนี่ยผม สอนค่อนข้างที่จะหลากหลายวิธีมากๆนะครับสำหรับตัว Lumion เนี่ยตั้งแต่การ เซตเอฟเฟกต์เองทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มต้นหรือแม้กระทั่ง การใช้ preset จากข้างนอกที่แบบเราโหลดมาแล้วหรือแม้กระทั่งเนี่ยอย่าง ในคลิปเนี่ยคือเรา เริ่มต้นจากตัว sample ตัว custom ที่โปรแกรมเขาเซตไว้ให้แล้วนะครับ เอามาทำต่อมันก็ได้เหมือนกันครับ มันไม่มีอันไหนผิดอันไหนถูกอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนมากกว่า แต่ถ้าสำหรับผมแนะนำผมว่า ถ้ามือใหม่หรือว่าคนที่ ใช้มาแล้วสักพักแล้วเนี่ยเราแบบว่า เราใช้เวลากับการเซตเอฟเฟกต์ค่อนข้างนานเนี่ยก็ผมว่าแนะนำใช้วิธีนี้ก็ได้นะ ก็ยังไงถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะ ลองเอา D5 มาทำให้ดูนะครับ แต่ว่าตัว D5 เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้สวยหรือไม่ได้ดีเหมือนโปรแกรมอื่น แต่ก็ จะพยายามเอามาอธิบายให้เพื่อนๆที่ยังสนใจ ให้รับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ